สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ วันนี้มาไกลบ้านหน่อย มาดูยันมานะครับ ใหม่ๆเลย วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ครับ เพิ่งออกมาได้ปีเดียว อ่าข้าวไม่ขึ้นครับ อ่าหว่านไปแล้วนี่ หอมสกลครับ ประมาณสิบกว่าไร่ มาซ่อมทีมันไม่ขึ้นครับ ก็ต้องโละใหม่ นี่ครับ เห็นรอยนี่ครับ อยู่แถวนี้นะครับ อ่าป่ามะคาบครับพิจิตรครับ รถแถวนี้ไม่ค่อยมีเสียงดังๆนะครับ จะใช้ท่อเดิมหมด คาด มันสั้นไปหน่อยนะครับเนี่ยผมว่าเขาบอกว่ามันยังไงเกะกะต้องมาประกอบที่นี่ ก็เลยเอาแค่นี้เป็นนาของตัวเองครับ แต่ก็เงียบดีนะครับนี่ อ่าก็เงียบดีคนเดียว จะหลับเอาสิ ถ้าแถวบ้านไม่ได้เลยต้องลั่นทุ่ง เอาละครับแล้วแต่ชอบครับ แต่อีกประมาณเจ็ดวันถึงสิบห้าวันถ้าไม่ขึ้นนี่ก็ต้องอีกรอบนะครับ ถ้าไม่ขึ้นนะครับฝนทิ้งช่วงหรืออะไรอย่างนี้ หรือตกมากข้าวเน่าต้องหว่านอีกเที่ยวนะครับ แหมน้ำมันก็ก็แพงด้วยขาดแก๊สสั้นไปหน่อยเสียดาย อ่าไปนิ่มเลย เงียบกริบ ลำบากเหมือนกันเนี่ยชาวนาเนี่ยกว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดสองหนสามหน ลมค่อนข้างแรงนะครับคล้ายๆฝนจะตกแล้วนี่ อ่าตกมาหน่อย ส่วนมากแถวนี้จะใช้รถไถเล็กนะครับเก็บรายละเอียด แล้วไถรถใช้รถไถใหญ่ไถ หลับซะมั้งเนี่ยเงียบๆอย่างนี้ อย่าหลับนะมาคนเดียวด้วย อ่านานๆเห็นยันมาสักทีนะครับเห็นแต่คูโบต้า แม่เงียบดีจังนะครับอยู่ใกล้ๆไม่ค่อยได้ยินเสียงเลย นี่ไม่ใช่แค่ร้อยน้ำไอ้ให้ข้าวขึ้นอย่างเดียวนะครับเนี่ยโอกาสน้ำท่วมก็มีสูงครับที่บริเวณ แถวนี้นะครับ ไม่ใช่ข้าวขึ้นแล้วจะดีใจนะต้องรออัตราเสี่ยงน้ำท่วมอีกนะครับ ใช้เกียร์ไฮสองนะครับ แหมวิ่งขิวเลย จะหลับเอาเนี่ยเงียบกริบเลย อ่าเรียบร้อยแล้วขึ้นมาแล้วเอาไว้อ่า กระทงใหม่อีก โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่าขอบพระคุณทุกท่านนะครับติดตามพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ